พี่น้องลงทงลงทายอีกแล้วลงทงลงทายอีกแล้ว ยายบนน้ำเด็กน้อยเด็กดากมา หยังนี่ <laughs> พากันมาขุดปู
ได้แล้วโต
ใส่ใส่ใส่เอามาโซ่จักบาทดูหัวก็ขุด
ได้แค่ตัวเดียว
โอ้ยตัวไอ้ปูแม่ มันจะได้หนีบอีปีย้อนบ่ล่ะสู ฮะ มันจะได้หนีบอีปีย้อนบ่ล่ะอีปูน่ะ พากันลงถงมาหาขุดปูพี่น้อง แต่ว่าปูมันยามนี่มันก็บ่ได้อยู่เลิกได้นี่มันขุดเอาเจาะหน่อยเดียวนี่ขุดซ้ำนี่ก็ถึงแล้วนี่ ถึงหูปูถึงอันโตปูแล้วพี่น้อง เอาหาอยู่หากิน ภาษาบ้านๆอีสานของเฮา นี่ล่ะอยู่ติดถนนนี่ล่ะ เบิ่งมือปูดู ยายจอยซานดูเป็นจังไดพ่อหูหนึ่งว่าซั่นว่าหู บักใหญ่แต่ว่ามันสิมีโตบ่
ได้แล้ว
ใส่
นั่น
อ้าวแม่นอีหลีตัวล่ะพี่น้องอายะอายะอายะ อายะอายะ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ ตัวแรกตัวแรกเอาโซ่หน่อยโซ่หน่อยป้าได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
ว้า เอามันบ่เลิกปานใดแต่ละบุญ
เอาได้อีปูตัวแม่ตัวนี้แม่ เฮ้ยว่าอีปูตัวแม่พี่น้อง เฮ้ย เป็นตาอ้วนอยู่เป็นตามันอยู่เนาะ เขาท่าเขาท่า ยายบนถือกับกูน้ำก้นซะแล้วบาทนี่
มันบ่มีหู
มันเห็นบ่ล่ะหูมันมีหูบ่ล่ะ
ถ้ามันมีหูมันก็ได้ล่ะมันหาหูยาก
หาน้ำกองเฟียง
หูบ่ละมุม มาหน่อย
มันได้ตัวหนึ่งคือกันตัวนี้น้อยหนึ่ง มาเปิดหาหูมันมาเปิดหาหู แต่มันอยู่น้ำจังไดแล้วหูปูก็ได้ ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีเกือบตายมาซอยเอาปูอีปีแน่อาย สิขาดใจตายนั่นว่าปูหนีบปี มาหาอีปูพะนะพี่น้องพี่น้อง
หูก็หายากเหลือเกิน
ถ้ามันเห็นหูมันก็ได้อยู่เด้เนาะ
นี่แหม่อยู่ข้างนะยายเฮียงอะแหม่แท้แม่มันยายเฮียงหล่นเด้อ
เขาหนีไปปะเขาปล่อยให้เด็กน้อยหมู่นี้มันหาอยู่นี่
นี่เดี๋ยวหูนี่เดี๋ยวมันบ่เอาติ
มันบ่เห็น มันบ่เห็น
เห็นมันว่าหูหน่อยแล้วอ่ะมันบ่เอา
โอ้ยฟังเสียงบักเสียมแน่บัดนี้ดังปังปังอยู่ โอ้ยเป็นตะแกนคักพะโลพะโลด มันบ่เห็นเด้อซาน
ไปขุดอันให้อันที่นั่นมันจุ่มอยู่ในให้เขากำ
แม่นไปพุ่นปะ
มันจุ่มอยู่ให้ได้จุ่มๆขุดง่าย
เออแล้วเบิ่งขี้ดินมันบ่แม่นขี้ดินทรายเด้นี่ บ่แม่นขี้ดินทรายเป็นขี้ดินแก่นแล้ว
ไปตาย ขี้หินหลายว่ะหน้าพญามาบ่ คือว่าอันถนนมันขี้หินหลาย
คักคักจักแม่นอีหยัง โอ้ยคือสิอยู่เลิกแท้โอ้นั่นๆๆมันเห็นแล้วเด้อซานมึงจกมึงกันน่ะ เย้ยเนาะ
คันแค่เรื่อง
โอ้ยเป็นหยังมันเป็นผงลงไปจั่งซั้นบัดนี้ ฮะ มันแม่นรูปูบ่ล่ะมันรูกบพุ่นติ
โอ้ย มันโตทอจิตตาลิงติ
เดี๋ยวรูบักใหญ่คือสิโตน้อยแท้
โอ้ยบ่ใหญ่
ฮะ โอ้ยรูสั้นๆสิมันก็ขุดยากตั่วเนาะ
หูน้อยๆนะมันขี้ดินทรายนี่ตกง่ายของยายเฮียงบัวเอาบัวเอาเขาเดียวอันแท้ หาน้ำแท้มันจะหูใหญ่
อันเด็กๆส่วนสูขุดที่นี่เด้อเด็กๆเด้อ ตูสิไปขุดทางพุ่นวะ โอ้ยเลิกโพดซัน มันหยังจั่งซันดิ่งๆลงไปจั่งซั้น
เห็นโตแล้ว
เห็นโตบ่
แต่มันโตน้อย
โอ้รูบักใหญ่มันคือสิโตน้อยแท้ โอ้ยลมแรงๆพี่น้องลมวอยๆ ไปไต่เขียดก็บ่ไปดอก
หนาว
มันหนาว อันนี้ก็4 โมงแลงแล้วนี่4 โมงแลงแล้ว แดดแอมแซมแล้วแต่ว่าหั้งลมวอยๆมันลมหนาวเนาะ เนี่ยเห็นโตแล้วจะมันขุดอยู่บ่
เฮ้ย
โอ้สับแล้วนั่น
เดี๋ยวดังเก็บเนี่ย มันบ่ออก
เอ้ยสั่นจิงดิงลงไปเป็นขุดจิโปมบ่โลด แถวบ้านยายบนบ่มีจิโปมขุดเด้พี่น้องเอาตัวใหญ่เติบอยู่เห็นว่าก็ได้
มันก็
น้อยกว่านี้มันก็ตัวแม่เนาะ
หน่อย
อันยามีแต่อีปูตัวแม่พี่น้อง
กูโตแม่มันแพ้มันปืน
ก็ต้องเปิดหาเอาได้พี่น้องเปิ
เปิดหาหู
ดเพียงหาหูแหม บ่เห็นหูก็เอาบ่ได้เด้
บ่เห็นหูก็บ่ได้ บ่มีหูจะไปก้นทางไหน
ไอ้เปิดหาฮูแถวบ้านบากเนาะอยู่นำแกไฮ่นาเนาะ
แกเดียวพอ
เอ้ยเฟี้ยงกองอยู่กับแกไฮ่นาบัดนี้ขุดแกเดียวเท่านั้นล่ะ ไปซ้อมเบิ่งนำเด็กน้อยก่อนพี่น้องมันได้
ขุดเป็นอะไรงัวก็ไปปลูกที่ไหน
อันนั้นไปเบิ่งไฮ่เขากำมันปะเฮา เบิ่งไฮ่เขากำถ้าไฮ่เขากำบ่มีก็ไปนายายเฮียงหาได้จักลาบเอาอีปูไปลาบเด้พี่น้องลาบแบบใดไว้ที่ลาบอีปูนี่อีปูนี่เฮาก็เอาไปล้างดีๆล้างเอาขี้ดินขี้ดอนมันออกล้างเอาขี้ดินมันออกแล้วเฮาก็ตำพี่น้องตำเฮาก็ปั้นเอาน้ำมันเอาไปเอาะเอาไปขั่วไฟมันก็สิแข็งโจโก้เหลืองหุยๆหอมเนี่ยก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่ผักชีใส่
มัน
มีอยู่มันมีอยู่
เอ๊ะ
แกมันก็บ่ขุด
เอ๊ะก็ได้สองฮูก็ได้สองตัวเลยได้ล่ะ
จำโตสิกัน
ได้บ่ตุ้ย
แข็งบด
ว่าจะมาฮู้แหลมจอดลอดลงไปจังซั่นที่นี่ฮะ
มันมีอีหลีมันมีอีหลี
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันอันคือขุดฮูจอกหลอกลงไปจังซั่น
นี่ล่ะคือ
โอ้ยเอาน้ำให้เอา
ไปตุ้ย
อันพันยามมันฝนตกนะน้ำรวดถนนนะไตงมงมเงมเงมอยู่น้ำคนข้างทางคือบ่เก็บเอาปะน้ำนังสีมันหลีอยู่ในหูปะได้ก็ขุดหาโอ้ย
คุณนายมีเฮียงสูมันขุดแกนโพดว่านี่ดินบ่ใส่ไปไหน
ยินแกนเนาะเบิ่งเด็กน้อยมันขุดบ่ถึงจักหูได้ซาน
มันบ่เห็นมีเฮียง
บ่เห็นหูว่ะ
แก
ไปเบิ่งนะไปเบิ่งให้เขากำกันน่ะปะนั่นเบิ่งบักโดมันป๊าดบักโดมันย่านหน้าดำเนาะสู
ก็อยู่เขินปานนั้น
ห่อหน้าห่อตาบักย่างดีเลยว่ะห่อหน้าห่อตาย่างดีเลยอีโดบอ่ะย่านหน้าดำอ่ะได้สองหูก็ได้สองตัวอยู่พี่น้องคันมันมีหูมันก็คันมันมีหูมันก็ได้อยู่ก็ขุดได้อยู่ละมันต้องหาหูบ่เห็นโอ้ยมันแกนนะพญามาแกนไปตามีบ่ฮะโอ้ยเฟี้ยงหลายโพด ป๊าดลมแหม เข้ากล้องผู้ขาววือๆแล้วเนาะ นี่ปกติแล้วถ้ามันมีมันสิอยู่นำแก่ๆจั่งซี้เนาะ ถ้ามันมีมันสิอยู่นำแก่ๆจั่งซี้แหละพี่น้อง
โอ้ย ถ้ามันมีมันอยู่นำแก่ๆนี่ล่ะ บ่น้ำขอน
เออ น้ำขอนนี่ล่ะ
บ่น้ำขอนสิแห้ง มันก็เฮ็ดขวยแข้งสะอยู่นำมื้อนี่
นั่นเด้ คือฮอยผู้ใดน่ะ เซาะๆ
โอ้ย เซาะมันสิขุดไว้ล่ะ คือ
เออ มันแก่นน่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ดี
ใหญ่แล้ว มันขุดบ่ได้ดอก
เนี่ย มันก็อยู่นำจั่งซี้
โอ้ย มันแก่น มันแก่น ไปไปไป หนีเฮาไปพู้น ไปดินทรายดีกว่า ไปไปพี่น้อง สิพาไปบ่อนใหม่ อันนี้เป็นปลาเลี้ยงเขาเจ้าเด้นี่ นี่เป็นปลาเลี้ยงอยู่สางเพิ่นนี่ บ่ เพิ่นต่อไฟลงให้มัน โอ้ น้ำน้อยๆส่ำนี้น้ำมันสิบ่เหม็นบ่นี่แหม ไปบ่อนใหม่พี่น้อง ไปบ่อนใหม่ มันหายากโพด มาต่อ มาต่อพี่น้อง มาต่อบัดนี้ บ่หันไปปู๊น กว่าไปทางพุ้น บัดนี้มาทางนี้แล้ว โอ้ย ขุดขี้ตมใส่ขี้ดินใส่คุกคุกกู ได้แล้วเด้อพี่น้อง ได้แล้วเด้อ นั่นนั่น ได้หลายโตแล้ว บัดนี้ฮูอีปูนั่นบ่ ฮูอีปูนั่นบ่พี่น้อง มึงโซโวซีเวอยู่นี่ ฮูอีปู โอ้ย
ได้บ่
ได้
ได้โพด ฮูบ่อึดบ่อยาก
เออ ทางนี้กดง่ายปะ
บุ้น กดง่าย บ่ได้กดเลย ยังบ่ได้กดเลย กดง่ายเพิ่นว่า นี่ เอาขุด นี่ ฮูหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ด้ามเสียมใส่หัวกู
แข็งตายมันเสียปะ
นั่น จังซี่แหล้ว บ่แต่เหยาะลงมันก็ว่าแข็ง บ่แต่เหยาะลงมันก็ว่าแข็ง
แข็งแต่หน้ามัน
เอ้ย ทางพี่มันฮูหลาย มาเอา
ขุดบ่ทันได้ฮอดโตปูเลย เหยาะลงหน่อยเดียวแล้ว โอ้ย แข็ง ไปจ้อย เฮ็ดแต่พอตลอด แต่มันนั่น ปูเสียเส้นซื่อๆ
เต็มหยัง เต็มตับอ่ะ
โอ้ย อันนี้แข็ง
เดี๋ยวรอยเต็มๆ นั่นน่ะ อันใดมันก็ว่าแต่แข็ง แต่แข็งไม่สู เอ้ย
ว่าแล้วอันนี้
สารนังคัจฉามิ
โอ้ย ขุดไปขุดออก ขุดหน้าออก มันก็
เออ ขุด ได้แล้ว ขุดอันหน้ามัน โอ้ย มัน
ยังแต่บ่เข้า
เสียมมันน้อยโพด โตใหญ่เด้นั่นน่ะ ตุ้ย
ขุดออกบานๆ
โตบักใหญ่โพดเด้นั่นน่ะ แล้วเบิ่งฮูมันได้เปียง
เบิ่งสิขุดกว้างให้ หน้าให้
โอ้ย จังแม่นอิหยังเนาะบาด นี่หูข้างกันนี่ก็แม่นเด้หั่น นั่นนั่น นั่น
บ่แม่น
แปลนบ่
บ่ถึงเบิดละสุดละ
แข็งบ่
<laughs> มันก็แข็งแต่หน้าคือแม่มึงว่าล่ะ
แข็งจังซี่ตัวเนาะ นี่เนี่ย
นั่นดิ
เอาอีก
ขุดหน้ามันดอกแล้วก็ได้ถึงตัว เนาะ ได้หลายแล้วพี่น้องได้หลายแล้วใกล้สิพอป่นแล้วใกล้สิพอลาบแล้ว ลมแฮงๆก็คือบ่แล่นวาวมื้อนี้
แข็งอยู่
ฮะ
แม่นอยู่ติ กูก็สิเรียนติ
วันนี้บักโลบกับบักเนี่ยไปแถไปอันชิดปลาพุ่นติบัดนี้
ชีปลานี่แหละ
เอ้ยเฮ็ดหยัง
ที่ปลาได้จ้ะ
ปลาอยู่สร้างตาอันนี่แหละสระตาอันนี่แหละ วัวควายกำลังเข้าคอกพี่น้อง
แข็งบ่บ่อน จื้อ
วัวควายกำลังจะเข้าคอกแล้ว ได้ยินเสียงนกบ่
เดี๋ยวไปเรียนวาวให้เบิ่ง
ได้ยินเสียงนกบ่
โอ้ยลมก็แห้งเลยสั่งมาก
ไปเรียนวาวกัน
ลมแฮงแฮงพี่น้อง
เรียนวาวกันแล้วถ้าเบิ่งโลด
คือได้ปูจักโตเดี๋ยวเนี่ย
บ่
บ่ได้3ตัว4ตัวนี่ล่ะ
โอ้ได้หลายติ
วันเขาได้30กว่าตัวพะนะ เขาไปกี้กินแซ่บเขาก็เลยยาม วัวควายกำลังจะเข้าคอกพี่น้อง ทุ่งนาแม่ยายอ่านพ่อใหญ่อ่านแม่ยายดีคือเก่าหั่นล่ะ ย้ายบ้านนี่ล่ะบ่ได้ไกลบ่ได้ไกลบ้านยายพลดอกพี่น้อง นี่บ้านหลังนี้เพิ่นหัวกำลังหัวก็เฮ็ดแล้วเด้นี่แล้วใหม่ๆอยู่ เพิ่นจกสระอุ้ยแล้วเบิ่งลมแฮงพี่น้องลมแฮงแฮง เอาพากันขุดไป ตัวใหญ่บ่ นี่ได้อีกแล้วเห็นบ่พี่น้อง นี่ ไปคานไปเอาคานไป คานไปเอา
หาหูปู
คานหาหูปูลมแห้งวือวือบ่นี่ โอ้ย นี่อยู่เด้นี่คือสั้นแท้นี่ เบิ่งหูอีปูพี่น้องนี่สั้นแท้หูนี่บ่แม่นหู อันนั้นเด้อนี่
หนู
หูหนูซิ่ง หนูซิ่งกินข้าวเปียก หาเก็บข้าว แกงคักติหน้าๆมันเจียนแห้ง ชีวิตบ้านๆอีสาน บ้านเฮาพี่น้อง นี่ล่ะผู้เฒ่าตะเก่าเนาะ พาลูกไปขัวหอย พาลูกไปขุดอีปู ได้มาก็เอามากี้เอามาหมกเอามาต้ม อีปูจั่งซี้ก็ เอามากี้แล้วกัน แกะกระดองออกก็น้ำปลา เอาน้ำปลาหยอใส่ก็จ้ำข้าวเหนียว จ้ำป้อนลูกตัวดองอีปูสมัยเก่าผู้เฒ่า บ่ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินเด้บ่มีเงินเนาะ สมัยแต่กี้ ยายบุญเป็นเด็กน้อยก็โอ้ย อีปูดองเดียวก็แล้วคาบพุ่นตัว ผู้เฒ่าสมัยเก่าเฮาเขาเจ้า บ่มีแนวอยู่แนวกินจั่งซี้ดอกได้กินปลากระป๋องได้กินปลาทูนี่โอ้ยว่ามันสุดยอดแล้ว เนื้อหมูเนื้องัวก็บ่ได้พ้อดอก เลี้ยวไร่เลี้ยวนา ข้าวขึ้นเล้าตีข้าวจนว่ามือแตกมือแตน ข้าวขึ้นเล้าแล้วก็ หาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ขุดปูนั่นตั่ว ขุดปูหาไงกบไปซั้นตั่ว ขัวหอยไปซั้น อีสานบ้านเฮาพี่น้อง งัวกำลังสิเข้าคอก เอาบ่มีคนเอาเฟียงลงซอยมันซ้ำตัวน่ะบักใต้
หัวมันเด้
ฮะ
หัวมัน
นี่เฟียงคารถอยู่หั่น
มันก็ลงอยู่ทางดากนี่
เอาพวกตอนนกการก็ไปโดนเนี่ยมาไปบ่เถอะ
บ่เหลือ
ป๊าด ไปโดนอยู่
ไปเอาเลย
นั่นพอแล้วพอแล้วนะซ่านแม่นบ่ มันก็มีสู่ฮู้อีหลีตัวละเนาะ เออพี่น้องได้แล้ว เห็นหลังแล้วนะ เห็นหลังแล้วเห็นหลังแล้ว โอ้ยหยาแขว
หินวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยาแขวหยาแขว
นี่มันขวดบ่ไหวมันเลยขวดบ่ไหว
ก็มันตายมันแท้ๆเด้อีปู่ยามนี่
โอ้ยตัวทอจิตตาเนาะ
โอ้ยโตทอกิตะลิ อีปูตัวผู้พี่น้องอีปูตัวผู
ปูตัวผู้ตัวเมีย
้โอ้ยหนีบ หางหนีบมือคน พุ่นพุ่นไปทาง โอ้ยเป็นแต่งัวมาตกขาหักคือเขาว่า
<laughs> งัวที่ตกผมกลัว
<laughs> งัวน้อยตกขุมปู
ผิดขาดีกว่า
มีเดซานหลายหูอยู่ตัวนี่เอาหูใหญ่ๆนี่มึงดูนี่
หาหูใหญ่ๆหูหน่อยมันเตอที่ข้างหู
นี่แม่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  นี่แม่หูใหญ่ปานใดนี่มันสิล้มฮอด กำปั้นหมดตัวนี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง
เออ
เอ้า
เออเพีย
พุ่นหูหนึ่งสามหูสี่หู
สี่
เอาละ ขุดขุดมัน
นี่มันบวกน้ำอยู่นี่ไหมหาอยู่ดอกน้ำมีดินเมียก็ขึ้นไปนอนน้ำมีดินอยู่
ขุดเอา อันนี้หูน้อยโพด
หูหน่อยบ่ดอก
หูน้อยตัวน้อยบ่เอา หูน้อยว่าซั่นเขาว่า
เรียกได้มีหูหลายหู
หูน้อยตัวน้อยบ่เอา หูใดหูใหญ่เราต้องเอา กงกบ กงกบบ่
ตะกี้ปีกายเลยขุด ได้ขุด
มันมาอยู่นำฮูกบ มันมาอยู่นำฮูปูอะ มันกบสลาดบ่ กบขี้คร้าน ขี้คร้านขุด ปูมีตีน ปูโกยขี้ดินเก่งซะแล้ว เอ้ย มดคัน มดงามหันดากมาทางพี้ หันดากมาทางพี้ พุ้นน่ะ มดคันพุ้นน่ะ มันสิกัดดากเอาเด้ เห็นบ่ล่ะ เห็นมดคันบ่
มดงามแดง
งามแดงอะ สองฮูบักใหญ่หั่น เอาเบิ่ง เอาขุดนี้ก่อนนะ ขุดขี้ดินใส่ อู้ย ลมแฮง เขาสิไปแล่นว่าวหรอกพุ้นนะ ไปทางใดล่ะ
กาด อยู่ได้บ่เนอะ อยู่ได้บ่ ใหญ่บ่
ทางนั้นก็
ทางนั้นก็ก้นง่ายนี่
ก้นง่ายอยู่ มันน้ำมันหัวก็แห้ง
ก้นขันแท้บัว บัวเขาเดียว
มื้ออื่นมึงสิยกแขนมึงบ่ขึ้น เขาเจ้าก้นขายน่ะ โลละ 100 โลละ 80 พุ้นเด้พี่น้อง อีปูน่ะ
80 เขาก็บ่เลิกปานนี้
เออ แต่ว่าเขาเจ้าขุด
บ้านโคกเขา
นาโคกนะ นั่นดอนนะ
เขาบ่เฮ็ด
นาดอนขี้กระต่ายนะพี่น้อง เป็นขี้ดินทรายนะ เขาเจ้าขุด 3 บาท 4 บาทเท่านั้นล่ะ เขาเจ้าก็พ้อแล้วโตอีปู แต่ว่าทางท่ง
ไปอยู่เลิกตายแม่
ทางท่งมันดินโลม ยามมันเป็นน้ำอยู่มันโลมเด้ มันก็โกยลงโกยลงได้ บัดเทื่อมันแห้งเฮามาขุดมันก็เลิกบาดนี้ ขุดยาก ดินแห้งแก่น พุ้นน่ะ มันโกยลงไปดู
ปีวีอยู่พุ้น
ขุดลงไป ขุดลงไปอยู่พุ้นว่าติ เป็นตาได้กินบ่ล่ะ เอา เดี๋ยวเฮาจั่งสรุปเบิ่งพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลาย
ให้หลายขุดปูบ่ถึง